สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะถึงเรื่องของ ความขัดแย้งนะครับระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนะครับจะลุกลามบานปลายนะไปถึงนิวเคลียร์หรือเปล่าและสุดท้ายเนี่ยรัสเซียจะกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ไหมนะครับ คือมีผู้รับชมหลายท่านเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะบางคลิปนะที่ผมพูดถึงนะว่ารัสเซียเนี่ยข่มขู่นิวเคลียร์ทางตะวันตก ว่าหากมีความจำเป็นในการป้องกันตนเองสหพันธรัฐรัสเซียเนี่ยก็จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ตามหลักนิยมทางการทหารของรัสเซีย ซึ่งผู้รับชมหลายท่านนะครับก็มองว่า เป็นเพียงแค่การขู่นะครับก็มีแต่ขู่นะคำขู่ของรัสเซียเท่านั้นนะครับไม่กล้ากดปุ่มนิวเคลียร์จริงๆคลิปนี้นะครับเราจะมามองวิเคราะห์กันถึงโอกาสความเป็นไปได้ของรัสเซียนะครับที่จะกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ก่อนหรือไม่ ไม่กลัวโดนยิงสวนด้วยนิวเคลียร์หรือไรหรือเป็นแค่การขู่ทางคำพูดเท่านั้นนะครับ โดยมุมมองส่วนตัวนะครับมีเพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่รัสเซียกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ก่อนอีกฝ่าย นั่นก็คือการแลกทั้งประเทศรัสเซียกับกลุ่มศัตรูซึ่งมาดูเงื่อนไขก่อนและเงื่อนไขย่อยๆกว่าจะมาถึงเงื่อนไขนะครับที่นำสู่การกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ของรัสเซียกัน เงื่อนไขแรกนะครับคือเนโต้เนี่ยจะส่งทหารสู่ยูเครนเพื่อรบกับรัสเซียหรือไม่ ที่เป็นแบบเปิดเผย นะครับแต่ที่อาจจะไม่เปิดเผยแอบส่งลับๆแฝงตัวปลอมตัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะค่อยๆพัฒนาลุกลามจนไปสู่เงื่อนไข การเผชิญหน้าโดยตรงของรัสเซียกับเนโต้นะครับในที่สุด เงื่อนไขที่สองนะครับก็คือว่าสงครามตรงรัสเซียเนโต้เนี่ยจะทำให้รัสเซียเสียเปรียบ เพลี่ยงพล้ำได้หรือไม่ ถ้ารัสเซียไม่เพลี่ยงพล้ำการรบยืดเยื้อจนเหนื่อยอ่อนกันไปทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็อาจจะจบลงที่การตกลงเจรจา แต่ถ้าหากรัสเซียเพลี่ยงพล้ำ จนถึงขั้นสุ่มเสี่ยงนะครับจะพ่ายแพ้เสียอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างถาวรนะครับนั่นคือเงื่อนไขที่รัสเซียกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ การกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ยหมายความว่ารัสเซียนะครับต้องพิจารณาทบทวนทุกความเป็นไปได้ตั้งแต่จากเบาไปหาหนัก จากนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนะครับไปถึงนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ ของผลลัพธ์นะครับที่จะเกิดขึ้นซึ่งผมมองเห็นว่าเป็นไปได้สามแบบ นั่นคือหนึ่งนะครับการยุติของข้าศึกศัตรูลงได้หรือว่าสองนะครับการสวนกลับ ของข้าศึกศัตรูด้วยอาวุธในระดับเดียวกัน สามนะครับการสวนกลับของข้าศึกศัตรูด้วยอาวุธที่เหนือกว่า ดังนั้นนะครับด้วยเงื่อนไขต่างๆที่ต้องเกิดขึ้นก่อนกว่าจะมาถึงการกล้าตัดสินใจนะครับกดปุ่มนิวเคลียร์ของรัสเซียและเงื่อนไขย่อยในการเลือกใช้หรือเตรียมการนะครับประเภทอาวุธนิวเคลียร์และเป้าหมายที่ถูกเลือก เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆตามเงื่อนไขย่อยทั้งสามแบบนั้นเนี่ย ซึ่งผมก็จะขอยกนะครับไปพูดคุยนะในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่ารัสเซียจะกล้ากดปุ่มนิวเคลียร์ไหมกล้า แต่มีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขนั้นก็บอกไปแล้วนะ ก็คือว่าเพื่อความอยู่รอดปลอดภัย อธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนรัสเซียนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ